สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ ป๊าดเตรียมพร้อมครับ ถ่าย MV นะครับวันนี้ป๊าดพระเอกไง
พระเอก
สอนพระเอก MV เนาะผมป๊าด อาบน้ำไปบุ คุณน่ะ <laughs> ป๊าด นางเอก MV คือเขียวแท้ ใส่เสื้อเขียว โอ้
ป๋า
ป๊าดงามหลายไหม
งามตัวแต่งหน้า
คืออีกภพหนึงนี่ล่ะ ป๊าดนางเอก เหมาะสมกับพระเอกมากเลย MV เพลงนี่
ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใด
เอาฝากพี่น้อง FC อ่ะ
พี่น้องคะฝากเบิ่งแง่งหนูหน่อยเด้อค่ะ
ฝาก
มันคือสีเขียวสีเดียวเดี๋ยวหนูให้เพิ่นปรับเป็นสีขาวๆค่ะ
พระเอก MV มีแต่หล่อๆเด้
รอแห้งค่ะรอจนจื้อบ่ได้ เดี๋ยวท่านี่พอนี่เขาทาปุ๊บเขาขาวปั๊บโลด
นี่ ความขาวไม่เคยปราณีครับ
ขาวจริงใน1 นาที
ป๊าดขาวอีหลีไหมป๊าดหน่วยหนาดขนาดเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขาวอีหลี
บ่ธรรมดา
ป๊าดคืออีอันนั้นเนาะดารา28ไหม
ผู้ใด โอเคพร้อมแล้วฉากแรก
เกือบใช่จังสิว่าเกือบฮะ แบบบานๆเล่นบ่
ห้องแบบบานๆห้องต้องถามคนกันว่าเขาใส่แบบไหนเดียว
คือเปิดมันเนี่ย กูเปิดมันเนี่ย
ห้องแบบบานๆแบบนี้
โอ้ยพระเอกเกาหลี
ไอ้นี่ เดี๋ยวถ่ายคู่นี้ก่อน เราไปตบหน้าตบอะไรแล้วก็เตรียมชุดภูไทยยืนไทยเลยอันนี้ชุดภูไทยสีดำนะ
สีน้ำเงิน
ไอ้น้ำเงินกางเกงยีน
น้ำมันอ่ะ
มานะมาแล้ว
โอ้ยพระเอกไหม พูดอ่ะมา พูดอ่ะ
ถ่ายคลิปแม่จ้าถ่ายคลิปแม่
คือเราเป็นแฟนกันแล้ว
เอาเป็นแฟนกันแล้ว
แม่เป็นแฟนกัน
เราเป็นหมอลำคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์
ตอนนี้
อันนี้เป็นตลก
อันนี้ตลก
นี่ตลกอันนี้เป็นนางเอก
นี่เป็นนางเอก
ตลกได้เมียนางเอก ประมาณนี้เนาะเข้าใจเนาะ แล้วพอดีเป็นพระเอกด้วยความว่าเราเป็นพระเอกนางเอกเราต้องรู้จักกันซ้อมกันเขาก็คนดีเหลือเกินไอ้นี่เสือขี้เมาจริงๆกูทนไม่ไหวกูเบื่อมึงแต่กูมาหลงรักไอ้คนนี้ละ
อืม อืม อืม
เนาะ ไม่งงเนาะ
ไม่งง
เหตุการณ์ปี2565
ทะเลาะกันป่ะนี่
ลอยกระทง2565เนาะแล้วก็ตัดปุ๊บ2566มันเปิดมา มันเปิดเรื่องมา
เอา feel ไหน feel ดุกันไหมหรือ feel หวาน
ไม่เอา feel น่ารักน่ารักน่ารักหวานแต่มันจะหอมแก้มจะหอมแก้มกันไม่หอม
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
แม
แก้มหอมแก้มแล้วลุกหนี
่
ลุกหนีแล้วไอ้เอาหอมไปนั่ง
มันเมาทาแล้วพุ่น
มันตาย เบื้องอันนี้ธรรมดาก่อนนะยังไม่เมานะธรรมดาธรรมดาเป็นคนดีก่อนนะ โอเคนะเอาจาก
โอ้โอ้โอ้
นี้นะ
พี่น้อง
แค่
รถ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 
อันนี้คือเรา
คนขับรถเป็นมันก็ต้องโบกเป็นตัว
โอ้ย
ไม่ได้จะเป็นงู
ยืนดีกว่ายืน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 ดูผมดูอะไรถ้าเจ็บผมอะดึงคนออกมา ดึงออกมาก่อน แล้วก็อันนี้เขาทำขนอยู่ปุ๊บก็เข้ามาช่วยเขา ตอนนี้เราเป็นผัวเมียกันแล้ว
แม่
ไม่ได้จีบ
พ่อแล้วได้ผัวเราดิ
เป็นผัวเมียกันแล้ว
ผัวเมีย
ผัวเมีย เลิก ไม่บอมแปมอยู่นี่ ดึงออกเลยดึงออกให้หมดเลยนะพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
จักสิหอมหม่องใดเนาะ
แล้วขออินเสิร์ตคนนี้ก่อนนะอยู่ประมาณ แป๊บนึงที่ขอดูมือ
โอ้ยเมื่อย ทั้งชายทั้งเมื่อย เมื่อยล่ะ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นพระเอก MV เพลง ติดดังระดับโลกครับผม
คือ ผมก็เคยเล่นมาเยอะแล้ว
อืม อา
แต่วันนี้ขอเช็ดตั้งก่อน
โอ้ ขอเกิดอีกใช่ไหม
ใช่ฮะ
สุดยอดมากเลยอะ
เมื่อกี้ซื้อมากินมันหลับมันนี่เจ้ามันก็ได้เอา
แม่นๆมันที่แรกมันซื้อมากินเองเดะมันย้านข้อยด่ามันเออนิสัยมัน มีแต่พระเอกแบบว่า เนาะๆเบิ่งแหน่พู้นน่ะ พู้นก็พระเอกมามีแต่พระเอกแหม
ตายิ้มแย้มหน่อยไม่ต้องจริงจังมาก
เพลงนี้เป็นตาดังอยู่ดอก
โอ้ยขอบคุณอะไรครับไอ้
เพราะว่า มีแต่พระเอกมันสองภพพู้นแหม
พบยัง
นี่ก็พระเอกพู้นก็พระเอกแหม สองภพสองภาคแหม
ครับฝากพี่น้องติดตามทำไปด้วยครับเด้อ
นี่พระเอกอีกพระเอกพระเอกแหมพระเอก น้องเต๋านะครับผม
นี่พระเอกผู้หนึ่ง
วางลง วางหัวไว้
โอ้เบื้องหลัง
วางหัวไว้เลย
ไอ้สามเจ้ายินเดาขาเต้นนี่มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆ ไอ้รอบนึงนะอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวไม่เสิร์ฟแค่เรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พอตะเวน
น้ำไปเนี่ยน้ำเดี๋ยวซื้อน้ำให้เขานะ ไม่ค่อยเตรียมพร้อมเลย แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
สุดท้ายไม่ได้แดก
ฮะ
สุดท้ายไม่ได้แดกเลย
<laughs>
โอ้ยฝากช่องน้ำไหม ไอ้ฝากช่องน้ำไหมครับ
ครับ
ช่องแซมชนะชัยลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ
ครับ
ชนะชัย
เข้าไปกดติดตามไปนะ
อันนี้ยัง
แซมครับแซม
อันนี้ฝากพระเอก MV นั่นไม่ได้ครับเด้อเพลง cover ยืนหนึ่งแมนเขา
เป็นตาได้เกิดง่ายอยู่ดอก เพราะว่าพระเอก MV ตายเมื่อไหร่ไหมเป็นตาได้เกิด
บุกนี้นะ บุกนี้
เจ็บอ่ะ เกิดง่าย เดี๋ยวเป็นตาได้เกิดง่ายอยู่
ชื่อก้อยครับ
บอกสิกินคือกัน
ไอ้
มายืนคู่กันสามคนมา
ไอ้บอกดีนะบุกนี้นะชึ่งเออ
ป้าดเป็นตาได้เกิดง่ายอยู่ดอกเพลงนี่
เป็นยังครับ
เพราะว่าเพลง MV มีแต่แบบว่าเตรียมพร้อมเกิดอยู่แล้วเพลง
เป็นยังครับ
มีแต่คนตายแล้วไหม
มุกนี่ชื่อครับ
อันนี้มันจะเป็นประจำตัวอยู่เลยเนี่ย ก็เป็นประจำตัวเลย
ว่าละ
ก็จริงเลย มาครับ
วะ
ว่าแล้วมันชื่อ
ให้เบิ่งแน่ หัว ให้ หัว โอ้ย ต่างกันหมองใดอ่ะ
ต่างกันเลย
เออ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
เอาสบายเลยเดินไปเลย
ยางผ่านกล้องเลยเด้อจ้า ไปเปลี่ยนสภาพก็สิมาเข้าฉาก
ฉากนี้มีแต่อันนี้นี่เลย มีแต่พวกทะลุมิติได้เพลงนี่
แล้วเวลาเขาถึงนั้น งานตลกเอาแบบดีๆตลอด
เอารอๆด้วยว่ะ
โอ้ย
ยิ้มให้มันมีแขว
โอ้ย
ได้ด้วยเปล่าได้เปล่า
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพอกันที่ไหนครับสวัสดีครับ